สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มาพี่น้องมา มื้อนี้กินส้มพี่น้อง ส้มหมากกะทันพี่น้อง ส้มหมากทันพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินในติ๊กต็อกพี่น้อง เป็นแบรนด์ดังในติ๊กต็อกพี่น้อง แต่ว่าบ่หาญเว้าชื่อแบรนด์เพิ่นพี่น้อง ย้านมันติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ ฮู้แต่ว่าแบรนด์ดังในติ๊กต็อกพี่น้อง พี่น้องพอสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องพอสิฮู้นั่นแหละ เพิ่นบอกว่ากรอบพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาลองกินเบิ่งพี่น้อง ผมสั่งไป 3 มื้อพี่น้อง ผมสั่งไปสามถุงเนาะ สามถุง ถืกอยู่ในช่วงเพิ่นจัดโปรพอดีพี่น้อง ก็เลยได้ส่วนลดเนาะ สั่งมากินเบิ่ง เพิ่นให้แก้วมาห้าถุงพี่น้อง เทใส่ได้สามถุง มาพี่น้องมา มาซิมไปพร้อมๆ กันเลยพี่น้อง เพิ่นเอาในออกเบิดพี่น้อง กรอบพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เหมาะสำหรับสายมักส้มพี่น้องมา กรอบดีพี่น้อง ลูกใหญ่เต็มปากเต็มคำพี่น้อง หวานนิดๆ หวานอมเปรี้ยวพี่น้อง แซ่บ กรอบพี่น้อง แจ่วเด็ดพี่น้อง